ครับ คราวนี้ก็มาดูในส่วนของ writing skill นะครับ ก็จะให้นักเรียนนะครับ เลือกคำที่เป็นคำเหมือนนะครับ ก็คือการ use การใช้ synonyms นะครับ หรือ using synonyms ในคำสั่งก็คือ write the letters in the correct place to complete the chart below นะครับ ด้านบนก็จะเป็นคำศัพท์ ที่เราได้เรียนไปนะครับ ส่วนด้านล่างก็คือคำเหมือนนะครับ ให้เราเลือกคำที่เหมือนกันกับคำที่อยู่ด้านบนนะครับ So let's take a look at the first word. The word is empire. What is the synonym of empire? The answer is kingdom นะครับ ก็คือจักรวรรดิหรืออาณาจักรนั่นเองนะครับ The second word, interesting. What is the synonym of interesting? The answer is fun นะครับ fun น่าสนใจก็ความหมายเดียวกันกับสนุกนะครับ The next word, military. So the synonym of military is army นะครับ ก็คือกองทหารนั่นเองนะครับ Next, what is the synonym of region? Region. The answer is territory นะครับ territory ก็คือเขตแดนนะครับ region ก็คือพื้นที่ความหมายเดียวกันนะครับ Next word, build. What is the synonym of build? The answer is create. Create ก็คือการสร้างนั่นเองนะครับ And move around. Move around. The synonym of move around is migrate นะครับ migrate ก็คือการอพยพนะครับ คราวนี้เราลองมาใช้คำที่เราเลือกไปเมื่อสักครู่นะครับ เปลี่ยนจากคำที่ขีดเส้นใต้ให้เป็นคำที่เราเลือกวงกลมไปเมื่อสักครู่นะครับ Let's take a look at the first sentence. The empire lasted several hundred years นะครับ เปลี่ยนจาก empire เป็น The kingdom lasted several hundred years นะครับ ความหมายเดียวกันนะครับ ก็คือจักรวรรดิมีอายุมา 700 กว่าปีนะครับ lasted ก็คือยืนมีเวลามากว่ากี่ปีนะครับ Number two, it was really interesting to learn about Roman history นะครับ เปลี่ยนจาก interesting เป็น It was very fun to learn about Roman history นะครับ คือมันน่าสนใจมันสนุกมากเลยที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของโรมันนะครับ Number three, the Roman military was highly advanced and crushed most other militaries นะครับเปลี่ยนจาก military เป็น army นะครับ The Roman army was highly advanced and crushed most other military คือกองกำลังของทหารโรมันนะครับ ก็มีความล้ำหน้าสูงแล้วก็สามารถ crush ก็คือขยี้นะครับ ก็คือเอาชนะนะครับกองกำลังอื่นได้ง่ายๆนะครับ Number four, the Romans invaded and took control of vast regions at once. เปลี่ยนจาก regions เป็น territories นะครับ ก็คือ the Roman invaded and took control of vast territories at once คือชาวโรมันก็บุกรุกแล้วก็ยึดครองเขตแดนต่างๆเป็นจำนวนมากได้ในครั้งเดียวนะครับ vast ก็คือพื้นที่ใหญ่นะครับ Number five, they established governments and built cities and roads to keep control. เปลี่ยนจากคำว่า built เป็น created นะครับ They established governments and created cities and roads to keep control นะครับ ก็คือพวกเขาได้สร้างรัฐบาลแล้วก็สร้างเมือง แล้วก็ถนนเพื่อที่จะสามารถควบคุมเมืองได้นะครับ And number six, people move around to different parts of the empire. เปลี่ยนจาก move around เป็น migrated นะครับ People migrated to different parts of the empire. โอเคนะครับ ก็จบไปสำหรับ part การใช้ synonym คราวนี้มาดูในส่วนของ writing plan นะครับ แล้วก็มาดูโยงคำนะครับ ให้ถูกต้องตามประโยคนะครับเรามาดูข้อหนึ่งนะครับ Learning about the การเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรครับคำตอบก็คือ Romans was interesting นะครับ ก็คือการเรียนรู้เกี่ยวกับชาวโรมันเนี่ยมันน่าสนใจมากนะครับ Number two, the Romans had a strong empire นะครับ ชาวโรมันมีจักรวรรดิที่เข้มแข็งนะครับ Number three, their military was very strong and advanced นะครับ กองทหารของเขาเนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็ล้ำหน้ามากเลยนะครับ Number four, they could conquer vast regions all at once นะครับกองทหารเขาสามารถยึดครองเขตแดนต่างๆ ได้ภายในครั้งเดียวนะครับ Number five, they built cities with open spaces and roads นะครับ เขาสร้างเมืองด้วยนะครับพื้นที่เปิดแล้วก็ถนนนะครับ And number six, languages move around along with the people who spoke them นะครับ ภาษาก็เกิดการเผยแผ่กับคนที่พูดนะครับ ถ้าคนที่ใช้ภาษาต่างประเทศเวลาไปต่างถิ่นก็จะใช้ภาษาก็แล้วเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ